มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ คู่แท้เนี่ยมีจริงไหมครับ คือ
ครับ
บางทีเหมือนกับว่าผมเห็น วัยรุ่นสมัยผมเป็นเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่าเราคบคนหนึ่งมันก็หมด ไปช่วงนั้นแต่บางคนเพื่อนบางคนที่แบบว่าคบกันมาตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยบางคนเขาคบกันมาจนแต่งงานจนตอนนี้มีลูกสองลูกสามแล้วเนี่ยแล้วก็ยังรักกันดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม อืม ครับผม
ทำไมผมรู้สึกว่าเราไม่ได้มี เขาเรียกว่ารักแรกรักเดียวมาจน
อืม
ถึงแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันเกิดขึ้นจากอะไร
ก็ ถ้าจะถามว่าคู่แท้มีจริงไหม เราตีคำว่าคู่ก่อนคู่แสดงว่าต้องมีมากกว่าคี่
อืม อืมใช่
ใช่ไหมฮะมันต้องมีหนึ่งกับหนึ่งมันถึงเป็นคู่เพราะฉะนั้นคือแล้วคู่ที่มาอยู่เนี่ยมันจะเป็นแท้หรือไม่แท้จริงๆมันไม่มีคำว่าแท้หรือไม่แท้มันมีแค่
อ่า ใช่ครับ
ขี้กับขี้มารวมกันเป็นคู่
อืม
แล้วแต่ละขี้เนี่ยก็คือมีกรรมส่วนตัว แล้วกรรมส่วนตัวเนี่ยมันบังเอิญเป็นกรรมเรื่องเดียวกันที่ดึงสองคนมาใช้
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นคือแต่ละคนเนี่ยเราลองดูว่าบางคนคบกันมาตั้งแต่อายุเล็กๆจนอยู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ม ครับ
จนถึงขั้นมีลูกหลานเหลนโหลน
อืม
นั่นแสดงว่าสองคนนี้เนี่ยเขาต้องเคยทำกรรมที่ดีร่วมกันมาเลยในชาติก่อนๆเขาก็มาเสวยผลของเขา
อืม อืม อื
นะฮะ
ม
กับอีกคู่หนึ่งคบกันแค่1 เดือน ทะเลาะกัน8 เดือน เดี๋ยวกลับมาดีกัน2 เดือนถามว่าทำไมคู่นี้มันมีแต่ความ ไม่สงบราบรื่น
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็เคยทำกันมาก่อนในชาติกันก่อนแล้วก็ชาตินี้ก็คือมาเสวยวิบากของเขาเอง
อื มคือบางคนแม้กระทั่งบางคู่ที่แบบว่ามาเป็นคู่กันแล้ว
ครับผม
เหมือนจะรักกันแต่กลับตบตีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วต้องอยู่กันไปอีกนานหลายปีอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับผม
ก็ถือว่าต้องมีกรรมร่วมกัน
ใช่ครับก็คืออยู่จนกว่าจะใช้กรรมกันหมด
อ๋อ
บางคนบอกว่าเอ๊ะฉันอยากจะเลิกแล้วพอจะเลิกก็เลิกไม่ได้มันเหมือนกับเอ๊ะทำไมเลิกไม่ได้ทั้งที่ความจริงมันก็ง่ายๆใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ใช่
ตอนแต่งงานยังไปจดกันที่อำเภอตอนเลิกก็แค่ไปเซ็นหย่าแค่นั้นแต่มันมีเหตุทำไมมันยาก
อ่า ใช่ ยื้อกันไปยื้อกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะกรรมยังไม่หมด
อืม
เมื่อกรรมยังไม่หมดไม่มีทางจบง่ายๆฮะ
อืมต้องเสียทรัพย์สินเสียเงินทองเสียเวลาเสียความรู้สึกกันไปไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ครับ
กว่าจะจบขาดกันไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ให้รู้ไปเลยว่าถ้าเกิดคู่ของเราเป็นลักษณะนี้แสดงว่าเราย่อมต้องเคยทำกับเขาเช่นเดียวกับที่เขาทำกับเราในชาตินี้
อืม
ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกระจกสะท้อน
อืม
เราทำอะไรกับเขาไว้ชาติก่อนเขาทำเราคืนชาตินี้แน่นอนครับ
แล้วเราพอที่จะทำอะไรได้บ้างไหมครับ
ก็จริงๆก็ถ้ารู้เรื่องกรรมก็แค่หันหน้าเข้าหากันแล้วก็ขอโทษจากใจซึ่งกันและกัน
อืม
ขอโทษก็คือเอาเรื่องที่เคยบาดหมางใจกันมาวางไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วขอให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจบไปนั่นแหละคือการแก้สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคู่
อืม อืม
พอแก้สิ่งที่ไม่ดีจบแล้วก็ต้องมาวัดแล้วว่าสิ่งที่มี ในชีวิตคู่ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรดีไหมเหลือไหมไอสิ่งที่เคยทำดีในอดีตเนี่ยมันอาจจะมาให้ผลตอนท้าย
อืม
ก็ได้แต่ต้องแก้สิ่งที่ไม่ดีก่อน
บางคู่ก็จะได้ไปต่อหรือบางคู่ก็จบซึ่งจบกันได้ดีเพราะต่างคนไปต่างไปมีชีวิตแล้วก็มีความสุขแล้วก็ไปเจอคู่ใหม่หรือบางคนก็ใช้ชีวิตโสดของเขาไปแต่มันก็เป็นสิ่งที่สบายใจมีความสุขมากกว่า
ครับผม ใช่ครับ ใช่ฮะ มันก็ดีทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะคือสมมติว่า
อืม
คู่นี้ก่อนที่เราจะจบแล้วเนี่ยจบกันด้วยดีดีกว่าคุยกันหันหน้าเข้าหากัน
อืม
ขอโทษกันให้จบในเรื่องที่บาดหมางกัน
อืม
พอจบปุ๊บต่างคนก็ จากเดิมที่เป็นคู่ก็กลายเป็นขี้ละขี้นี้จะไปเจอขี้ไหนเดี๋ยวก็กลายเป็นคู่อีก
อืม อ
หืรือขี้นี้อาจจะไม่เจอคู่เลยก็ได้ก็อยู่เป็นขี้ไปแล้วก็อาจจะเจอใน
ม อืม
ภพชาติหน้าก็ได้แล้วแต่
อืมหรือบางคนก็มาเป็นพบรักต่างวัยก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกไหมครับ
นะครับ ก็เป็นไปได้ใช่ฮะ
ซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของกรรมแต่บางทีเรามองแบบว่าคนแบบทางโลกมองก็บอกเอ้ยอายุห่างกันขนาดนี้
ใช่ฮะ อืม
จะคบกันได้ยังไงหวังอะไรหรือเปล่า
ใช่ฮะ
มันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับยิ่งถ้าอีกคู่หนึ่งอายุเยอะกว่าแล้วดูแล้วไม่น่ารอดนานอะไรเงี้ย
อืม
ฝ่ายที่อายุน้อยกว่าก็จะโดนเป็นผู้ร้ายใช่ไหมฮะเหมือนว่าเอ๊ะมาแต่งเพื่อหวังสมบัติอะไรหรือเปล่า
อืมใช่ ครับ
หรือแม้กระทั่งบางทีเราลองดูที่แบบว่าบางคู่ที่แบบแต่งงานเหมือนผู้หญิงเป็นซินเดอเรลล่าใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อไปแต่งกับมหาเศรษฐี
อือฮึ
บางคนอิจฉาชีวิตเขามาก
อ่า
แต่หารู้ไหมบางทีคนที่เราดูภายนอกว่าชีวิตน่าจะดูดีนะคุณได้แต่งงานกับมหาเศรษฐีแต่พอไปดูถ้าเราเป็นเขาเขาอาจจะบอกว่ารู้งี้ฉันไม่น่าแต่งงานกับคนนี้เลย
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าใช่ไหมฮะแต่พอคนในอยากจะออกแล้วออกไม่ได้เพราะอะไรเพราะกรรมคุณยังใช้ไม่หมดคุณก็ต้องอยู่ในนั้นก่อน
อืม อืม
ครับ
ทีนี้พอรู้อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราต้องทำตัวยังไงมีคุณสมบัติยังไงที่บางทีเราอาจจะแน่นอนอยากได้คู่ที่ดีถูกไหมครับแล้วก็เป็นคนดีแล้วเราคิดว่าถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยเราก็ควรจะได้คู่แบบนั้น
อืม ครับ ครับผม อืมง่ายๆอยากได้คู่ที่ดีย้อนกลับไปตอนแรกเราเป็นขี้อยู่ใช่ไหมฮะเราเป็นเลขคี่เราอยากจะได้คู่ที่ดีเราก็ต้องทำขี้เราให้ดีก่อน
อืม อือฮึ
ขี้ที่ดีจะดึงขี้ที่ดีมาเอง
อืม
อันนี้คือขี้คอควายนะฮะไม่ใช่ขี้
<laughs> ไม่ใช่โอเค
เดี๋ยวคนจะงงว่าเราคุยเรื่องขี้อะไร
ไม่ใช่แบบขอไข่นะครับโอเค
ใช่ใช่ ถ้าเราทำตัวขี้เราดีเดี๋ยวขี้ดีมันดึงขี้ดีมาเองใช่ไหมฮะคราวนี้
อืมอืมครับ
พอขี้กับขี้ดีมาเจอกันก็กลายเป็นคู่ที่ดี
อืม
ศีลเสมอกัน
อืม
ความรู้เสมอกัน
อืม
ไปในทางเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแน่นอนครับ
อืมอันนี้ก็เป็นหลักที่ควรจะเป็นในการ มีชีวิตคู่ก็คือเริ่มจากตัวเราเองก่อน
ครับผม ใช่ฮะและ
ความคิดความอ่านมีศีลธรรมในตัวเองก่อนถูกไหมครับสิ่งดีๆก็จะตามมาอันนี้มันเกิดขึ้นในใจเรา
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่แล้ว ถ้าสมมติพอเราได้คู่ที่ดีแล้วเนี่ยเราก็พยายามประคองให้มันเป็นคู่ที่ดีอย่าเพิ่มมาอีกคนนึงถ้าเพิ่มมาอีกคนนึงมันกลายเป็นเลขคี่แล้วนะฮะมันจะวุ่นวายถูกไหมฮะมันจะไม่ใช่คู่ละ
อ๋อ <laughs> โอเคที่มันวุ่นวายอืมมันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอครับ
มันก็ไม่ควรนะฮะถ้าสมมติว่ามันจะกลายเป็นมือที่สามถูกไหมฮะ
มันไม่ควร <laughs> โอเค
มือที่สามคราวนี้ก็อีลุงตุงนางกันฟาดฟันกันไปอีก
อีลงตรงนางอะ ไม่แปลกว่าทำไมในสังคมบทบาทบริบททุกวันนี้ถึงยังเป็น
ครับ
คู่ที่ควรจะมีแค่คู่ไม่ควรจะมีมากกว่า
ครับ ใช่ ใช่บางคนบอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้เป็นคู่ที่ดีแล้วงั้นมีสามไม่ได้มีสี่ได้ไหมเป็นเลขคู่เหมือนกันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าคู่ก็คือแค่ขี้กับขี้รวมกัน
อืม อื
อันนี้แหละคือปัญหาไม่เกิดแต่ถ้ามากกว่านั้นเกิดแน่นอนครับ
อืม อืมโอเคบางทีเราเคยผูกพันกับคนนี้ช่วงเวลาหนึ่งเคยเสียน้ำตาเคยรู้จักกันแต่ทำไมบางทีเรารู้จักกันช่วงสั้นๆแต่สุดท้ายผมก็เนี่ย
ครับผม อืม
มีภรรยาแล้วก็
ครับผม
ซึ่งไม่เคยรู้จักกันในวัยเด็กแต่แต่งงานมันไม่ได้เป็นแค่ตามวัยแต่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่า เราพบรักแท้เราถึงตัดสินใจแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
มันใช้อะไรวัดนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งคู่ของเราเนี่ยใช้เวลาอยู่ด้วยกันบางคนอาจจะแค่ไม่กี่เดือน
อืม ครับผม
รักมากชอบมากแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้
อืม ครับผม
แต่บางคน ใช้เวลานานหน่อยหรือใช้เวลาไปทั้งชีวิตอยู่กันไปจนแก่เฒ่า
ครับผม อืม
ครับ
ครับคำถามนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปฟังเพลงของพี่กบทรงสิทธิ์
พี่กบ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
นะครับจริงๆแล้วเรื่องของการที่ว่าเราจะคบกับใครกินเวลาได้นานแค่ไหนอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความทุกข์
อืม อืม
มันก็มาจากบทที่เราเขียนไว้ในชาติก่อนนั่นแหละฮะ
อืม
สมมุติว่าชาติก่อนเราเคยมีความรู้จักกับบุคคลคนนี้แล้วเราสร้างสิ่งที่ดีกับเขาทำแต่สิ่งที่ดีจิตของทั้งสองฝ่ายก็ต่างบันทึกสิ่งที่ดีไว้
อืม
แล้วก็เวียนภพเวียนชาติมาเกิดจนมาเจอกันในชาตินี้
อืม
ก็มาใช้สิทธิ์ที่เขียนกันไว้นั่นเอง
อ๋อ
เหมือนกับร่างสัญญาไว้ว่าโอเคความสุขนี้มีเวลาแค่1ปีนะ
อืม
ความสุขนี้มีเวลาแค่2เดือนนะ
อืม
ความทุกข์มีเวลา8เดือนเราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามนั้นครับ
อืม อ๋อ
เราเป็นคนกำหนดมาแล้วนั้นในชาติก่อน
อืมซึ่งถ้าโชคดีเจอก็ได้อยู่กันไปชั่วชีวิตแต่บางคนอาจจะมีช่วงเวลาสั้นๆแต่เป็นความทรงจำที่ดี
ๆใช่ครับ ครับผม
ได้อยู่กันไม่นาน
ครับ
ก็ถือว่าเราใช้เวลาสร้างร่วมกันมา
ครับผม
เพียงแค่นั้น
ใช่ซึ่งถ้าเราพูดกันแบบไม่โรแมนติกเลยแล้วกัน ถ้าแบบคนที่ มีความรักโรแมนติกเนี่ยเขาจะมองว่ามีคำว่าคู่แท้คู่ชีวิตแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมคู่แท้กับคู่ชีวิตไม่มีมีแต่คู่กรรมคู่เวร แต่จะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีค่อยมาพิจารณาจากการกระทำเขาอีกทีหนึ่ง
อย่างที่จะบอกว่าคนที่เป็นคู่รักเนี่ยที่บางคู่เนี่ยโอ้ยเหมือนจะรักกันมากแต่สุดท้ายก็มีตบตีเลย
ครับ อืม ครับผม
มันคือคู่เวรคู่กรรมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมาในคราบของความเป็นคู่รัก
ใช่ก็แสดงว่าชาติก่อนต้องเคยทำดีมาด้วยปนกับไม่ดีมาด้วยแต่ตอนที่ดีช่วงแรกเหมือนกับช่วงโปรโมชั่นโปรโมชั่นมันหลอกอยู่
อืม อืม
ทุกอย่างดูดีหมดทุกอย่างดูเป็นสีชมพูสวยหวานหมดแต่พอโปรโมชั่นหมดปุ๊บแล้วไม่ได้สร้างกรรมดีต่อเพิ่มในชาตินี้กรรมไม่ดีก็แสดงบทบาทก็มีการทุบตีกันหรือร้ายแรงสุดฆ่ากันก็มีให้เห็น
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็มีครับ
ใช่ฮะนั่นแหละคู่กรรมพี่เบิร์ดกับ พี่กวาง นะฮะหรือเวอร์ชั่นไหนก็ได้คู่กรรมก็คือตัวเราเองนั่นแหละฮะ
อื มอืมเพราะฉะนั้นรักอย่างมีสติ
ครับผม
จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราไปในที่ที่ดีในท้ายที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็รักแบบมีสติด้วยนะฮะด้วยการที่ว่าเรารัก ไม่ไปเบียดเบียนเขา
อืม
นะฮะมีแต่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นคือความรักที่ประกอบด้วยความเมตตา แล้วก็มีความกรุณาแล้วมีมุทิตาและสุดท้ายถ้ามัน สิ้นสุดความสามารถแล้วก็คืออุเบกขา
อืมอย่างนี้ ถามต่ออีกนิดนะครับไอ้ที่ว่าความรักคู่เนี่ยบางทีถ้า สมศีลาสมจาคาสมศรัทธาเนี่ย
ครับผม
อันนี้คือคำว่าอยู่ที่ตัวเราถ้าเราทำตัวดียังไง
อืม
คู่ของเราก็จะสม
สม
กับเราแบบนั้นสมไปได้เสมอกัน
ก็คือเสมอกัน ใช่ครับเลเวลเดียวกัน
เลเวลเดียวกัน
มันก็เหมือนกับว่าเราเตะฟุตบอลอยู่พรีเมียร์ลีกเราจะไปเล่นดิวิชั่น
อ่า
มันก็คนละระดับใช่ไหมฮะ
มันก็คนละระดับใช่ใช่
อาจจะการเล่นไม่เหมือนกัน
อืม
การแบบเทคนิคแท็กติกอะไรก็ไม่เหมือนกัน
คิด vision อะไรก็ต่างกัน
ใช่ครับแต่ถ้าพรีเมียร์ลีกมาเจอกับพรีเมียร์ลีกเอง
อืมแน่นอนสูสี
หรือ ใช่ครับหรือทีมอันดับหนึ่งของอังกฤษไปเจออันดับหนึ่งของ ซีรีเอหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะมันก็จะเสมอกันก็ฝีมือสูสีกัน
ครับ อืมใช่
ถ้าสมมติเป็นในแง่ของดีก็เสมอกันก็
อืม
ส่งเสริมกันในแง่ของดียิ่งขึ้น
อื
แต่ถ้าสมมุติว่าในแง่ของไม่ดีมันก็ชวนกันไปในทางที่ไม่ดีนั่นแหละ
ม อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดว่า
ครับผม
ถ้าเราศรัทธาในความดีเราเชื่อมั่นในสิ่งนี้เนี่ย ในท้ายที่สุดบางทีเราจะรอนานหน่อยบางคนอาจจะรอคู่แท้5
ครับผม
ปี10 ปีแต่ถ้าได้คนดีคู่ดีมันก็คุ้มค่ากับการรอคอย
ครับ ใช่ครับก็มีให้เห็นตามข่าวที่เราจะเห็นว่าบางที
ครับ
คุณตาวัย90กว่าพบรักกับสาววัย14
อืม
ถามว่าโอ้โหช่องว่างระหว่างวัยเยอะมาก
อืม
แต่เหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยสร้างกรรมดีมาแต่กรรมดีอ่ะมันมาเจอกันตอนช่วงสุดท้ายของเขา
ผมว่าโชคดีนะครับคุณตา 94ก็มาเจอกับผู้หญิงอายุขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็บางคนมองว่าผิดเพราะว่า
ครับ ครับผม ครับ อืม
ดูอายุห่างไม่น่าจะคบกันนะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ถ้าพูดถึงทางกรรม
ใช่ครับ ใช่ ทางกรรม ทางกรรมถ้าเรามองเรื่องทางกรรมเนี่ยมันจะไม่มีแบบความผิดปกติอะไรเลยฮะแต่ถ้ามองในแง่ของทางโลกมนุษย์อาจจะมองเฮ้ย คนแก่ตัณหากลับหรือเปล่าเออทำไมแล้วเด็กอายุเท่านี้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามองเรื่องของกรรมเราจะอ๋อที่แท้เขาเคยผูกพันกันมาก่อน
อืมใช่ใช่ ครับ อื
แต่ในช่วงเวลาเนี่ย
ม
เหมือนกับว่ามาเจอกันตอนที่แบบอาจจะช่วงสุดท้ายของคนหนึ่งแล้วก็ได้ คู่แท้ไม่มีจริง มีแต่กรรมที่ทำร่วมกันมา นั่นแหละจริงแท้แน่นอน